เลิศเลิศค่ะ หนานี่มันหนาบักม่วงนะพี่น้องขานึกถึงสมัยเป็นเด็กหน่อยไหมไปเก็บอยู่วัด <laughs> ลูกนี้ หวาน ได้รสชาติฉ่ำเปรียบเหมือนสามีก็คือลูกนี้ครบทุกอนูสูงยาวเข่าดีสนามรบลบเลิศจะเล่าให้ฟังทุกคนเมื่อกี้นี้ฉันมองไปเหมือนมีคนเดินมาเออ ในจังหวะนั้นนะแล้วเขาก็มองดูฉัน สวัสดีค่ะพ่อแม่น้องป่องไปนะคะพบกันอีกแล้วค่ะช่วงเจ๊ต๊อกแต๊กกินแซ่บกินนัว ตอนนี้มากินขนมหวานพี่น้องค่ะช่วงนี้นาบักม่วง อาทิตย์ก่อนลงไปแล้วบักม่วงดิบมื้อนี้มากินบักม่วงสุก มันต้องมีสอย สอยสอยพี่น้องฟังสอยนกแต่แต่บินข้ามปลายหัว ผู้ใดอ้วรั่วคนนั่นก็งามพี่น้อง <laughs> อันนี้สอยด้นสดพี่น้องบ่ได้เตรียมมาพี่น้องนะคะมันสอยหลายสอยแล้วพี่น้องขานะคะพี่น้องขามื้อนี้นะคะช่วงนี้นาบักม่วงพี่น้องขาอันนี้บักม่วงพาม ต้นอยู่นี่ล่ะพี่น้องขาหลังหลังร้านเจ๊ต๊อกแต๊กนี่ล่ะพอดีว่ามันมีบักม่วงสูงพี่น้องขาก็เลยไปซื้อเพิ่นมาเพิ่นเอามาขายนะคะเพิ่นเอามาฝากขายนะพี่น้องขาบ่หลายหรอกบักม่วงพามนะคะมื้อนี้สามารถสอนการกินบักม่วงกินแบบบ้านเฮาพี่น้องขาค่อยอุบลคนอุบลเขากินแบบนี้นะคะพี่น้องขาเขาจะกินแบบใดจังใดนะคะ เล็กหน่อยพวกนี้ก็งงอยู่พี่น้องว่าสิกินจังไหนพี่น้องขา กินบ่ต้องยากพี่น้องกะแบบนี้ล่ะ ปอกปอกแล้วก็กินกับข้าวพี่น้องขากะฉันเฉือนกินบักม่วงเนาะ อืมบ่ต้องถามฉันนะเด็กน้อยถามว่าคือบ่มีบักม่วงม่วนสิมาม่วนอีหยังอยู่บ้านเขาก็กินแบบนี้ล่ะ ผู้ใดอยู่ทางอีสานเนี่ยพี่น้องกินแบบนี้เนี่ยเว้าเข้ามาเนี่ยเด้อค่ะบักม่วงคือทอดบักม่วงอันนั้นแม่บักม่วงปุ่มบ้านเฮาแหม หืม แซ่บ อันนี้ข้าวเหนียวมูนโมเมนมูนค่ะข้าวเหนียวอีหลี เราต้องมูนต้องมูนหรอกแซ่บ คิดฮอดอกล่อง พี่น้องขาอยู่บ้านไผมีบักม่วงยัดโบกแน่บักม่วงหน่อยบ้านเฮาไหม เคยกินบ่ตากล้อง หืม ตากล้องไม่เคยหรอกตากล้องเป็นคนเพชรบุรี นะคะ แต่คนถือร่มกินเพราะว่าหลานฉันเอง บักม่วงยัดโบกแหม เดี๋ยวสิมาแห่นในบักม่วงให้ฟังเด้อ นี่พี่น้องค่ะ เลือดเลือดค่ะ ผู้บ่าวฉันไปใส่มือเนี่ย ปกติแล้วเวลาหนึ่งผู้บ่าวฉันยังมาเบิ่งฉัน พี่น้อง ทายอยู่ริมคลอง ปกติแล้วมีผู้บ่าวยังมาเบิ่งฉัน เขาทำทามาตกเบ็ด จริงๆแล้วเขาอยากมาบอกน้ำฉัน ไข่ค่อยกินนะ มันก็หวานอยู่เดีย อันนี้เอิญแกนมะม่วงเอาไปปลูกค่ะ พี่น้องคะเอาหน่วยต่อไป หน่วยใดดีหน่วยนี้ดีกว่า บางทั่วอยู่บ้านเฮาน่ะมันก็เฮ็ดจังซี่พี่น้องขา อืม แล้วก็แบะออกมาจังซี่นะพี่น้อง กินกับข้าว หืมหน่วยนี้หวานแห้ง แซ่บ หน้านี่มันหน้าบักม่วงนะพี่น้องขา นึกถึงสมัยเป็นเด็กหน่อยไหม ไปเก็บอยู่วัด <laughs> เวลาล่มมาไปเก็บอยู่วัด บ้านแตกมันสิมีบักม่วงว่าอยู่วัดหลายหลายสมัยก่อนว่าได้เฮ็ดวัดเอาบักม่วงออก ล่มมันก็สะโคโลน เคยไปเก็บบ่ทุกคนขา ขึ้นหอดบ้านเนาะกินบักม่วงยัดโบกจังซี่นะพี่น้องขา อืมอืมแซ่บ จักจะกินอีหยังพี่น้องขา กินกบกินเขียดเพิ่นก็กินเบิดแล้ว ก็เลยกินบักม่วงสุกนี่ล่ะ บักม่วงพามแหม อารมณ์คล้ายๆอกล่องแน่ กับบางขุนศรีแต่ว่าบักม่วงแซ่บ ใครอยากกินเบิ่งคลิปแล้วมาด่านถามเด้อบ่เทื่อเพิ่นมีเด้อ พี่น้องขาเจ้าว่าข่อยไปกินจักหน่วย ก็กินไปเรื่อยๆพี่น้องขา อันให้ทุกคนได้เห็นว่า ชีวิตเฮาเนาะ มันก็เป็นแบบนี้แหละพี่น้องขาบ้านนอกบ้านนาก็กินแบบนี้ล่ะ แต่ว่า ตอนเข้าเมืองกรุง บางคนมันก็จะกินกับข้าวเหนียวมูนตอนแรกว่าข้าวเหนียวแบบนี้แหละแซ่บแล้ว หน่วยนี่ ส้ม อารมณ์แบบว่า บ่ทันสุกอ่ะ แต่ว่าบ่ทันแก่แหมเอามาบ่มก่อน แต่ว่า ก็แซ่บอยู่ พี่น้องขาบักม่วงนี่บ่ได้มีตลอดเด้อเพราะว่ามันอยู่สวนน่ะนะ สวนเพิ่นนี่หลังร้านตอกแตกนี่ล่ะ บัดนี้เพิ่นเอามาฝากขายเพราะว่าหนูว่าไปซื้อเพิ่นมากิน ก็เลยบอกเพิ่นว่าคือบ่เก็บมาขาย จะเล่าให้ท่านทุกคนเมื่อกี้นี้ฉันมองไปเหมือนมีคนเดินมาเออ ในจังหวะนั้นนะแล้วเขาก็มองดูฉันฉันหันไปอีกรอบนึงอ่ะมันไม่มีคนแล้วแกโอ้ เรื่องเล่า <laughs> พี่น้องขา หันไปอีกอย่างนะตากล้องกับไปหันได้ตกน้ำมาลำบากเลยสู เออไม่มีใครเดินผ่านมาหรอกค่ะฉันก็พูดไปงั้นงั้นแหละ พี่น้องขา จะเชื่อว่าว่าข่อยงามป่านนี้ข่อยก็บ่มีผัว ฝากถึงผู้ชายในเด้อ สิเอาผู้หญิงแบบใดอีก ข่อยก็อยากได้ผัวอยู่ มันก็เว้ายากพี่น้องบางเทื่อเฮาก็งามเกินไป ดีเกินไปก็ยากอีก บางคนน่ะนะพ้อกันแป๊บเดียว คนถือร่มก็ยังพ้อกันแป๊บเดียวก็เอาเลยกูก็งงเลย แล่นนำกันจ่อย กูก็งงจักไผแล่นนำไผหรอกสูอ่ะ อืม ลูกนี้ หวาน ได้รสชาติ ฉ่ำ เปรียบเหมือนสามีก็คือลูกนี้ครบทุกครบทุกอนู สูงยาวเข่าดีสนามรบลบเลิศ มดกัดเหรอแก เจ็บไหมร้องสิร้อง มดกัดแล้วกล้องกูงงมาก พี่น้องขา บางคนก็บอกว่า แต่ว่าอยู่ร้านตำบักหุ่งจังสินะข่อยก็อยู่ร้านแต่ข่อยก็มีเวลาเฮ็ดคลิปเพราะข่อยมีทีมงานเจ้า เอาจริงอยู่มันเนี่ยบ่แดดปานไหน ถ้าแดดไม่ค่ะก็จะเหวี่ยงนะคะเหวี่ยงคนถือร่มอืม อืมแซ่บพี่น้อง จะบอกว่า จะบอกว่ามะม่วงสุกกินง่ายกว่ามะม่วงดิบ มันมีความหวาน แล้วก็ นึกถึงบ้านนอก เข้าใจใช่ไหมนึกถึงบ้านนอกบ้านฉันเอง พี่น้องคะ คลิปกินบักม่วง เสียดายเนาะว่ามีบักม่วงยัดโบกเนี่ยบักม่วงหน่อยบานเฮ้านะคะ กสิอำลาพาจากไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออุ้ย มาเด้อเอิญเจ้าที่กินน้ำ จังไหนแล้วจังไหนแล้วใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องเจ๊ต๊อกแต๊กแรดแซ่บนัวบันเทิงศิลป์น้ำในเด้อจ้าสำหรับมื้อนี้อำลาพาจากไปก่อนแล้วสวัสดีจ้า และและค่ะและและค่ะ